รู้ไหมครับว่าหนังอย่าง 13 เกมสยอง สี่แพร่ง หรือซีรีส์ในสมัยก่อนที่เรารู้จักกันอย่างเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอน ทั้งหมดนี้ได้ต้นฉบับเรื่องราวมาจากการ์ตูนของนักวาดชาวไทย ซึ่งมันก็คือ MYMANIA การ์ตูนรวมเรื่องสั้นจิตหลุดของอาจารย์เอกสิทธิ์ไทยรัตน์อาจารย์เอกสิทธิ์ไทยรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2516 มีผลงานเรื่องยาวเรื่องแรก โครงการมรณะ Project Master ที่ลงในนิตยสารไทยคอมิกของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจเมื่อปี 2536 ส่วนซีรีส์ MYMANIA ก็ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 2547 กับสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจเช่นกัน จนมาถึงปัจจุบันคุณเอกสิทธิ์ไทยรัตน์ได้ฝากผลงานทั้งในฐานะนักเขียนการ์ตูนและทั้งยังเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ อย่างเรื่อง Body ศพ19 หรือว่า Home Stay และก็อื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะให้ผมนิยามงานของอาจารย์เอกสิทธิ์เนี่ยผมให้ว่าเป็นเรื่องราวหักมุมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคารมตลกร้าย ขายไอเดียที่ล้ำลึกแต่เข้าถึงง่าย และนำเสนอได้อย่างมีชั้นเชิง ทั้งสนุกและชวนให้คิดต่อได้ในทุกๆเรื่องเลย ยิ่งลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์และ setting แบบไทยๆประเด็นในสังคมแบบไทยๆทำให้ผมเชื่อว่าอาจารย์เอกสิทธิ์ไทยรัตน์ก็คงเป็นนักเขียนในดวงใจหลายๆคนอย่างแน่นอน วันนี้ผมมี 2 หนัง 2 ซีรีส์ที่ได้นำต้นฉบับเรื่องราวมาจากงานของคุณเอกสิทธิ์ไทยรัตน์มาแนะนำให้รู้จักกันครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปต้องบอกก่อนว่าภาพจากหนังสือในเน็ตเนี่ยมันไม่ค่อยมีนัก เพราะฉะนั้นผมจะเน้นใช้ภาพจากสื่อที่ดัดแปลงไปแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับ
IKUZO 赤狼！
เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนเพื่อนร่วมห้อง เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนเป็นซีรีส์รวมเรื่องสั้นสยองขวัญที่ฉายไปเมื่อปี 2014 ถึง 2015 ที่ได้นำตอนเพื่อนร่วมห้องจาก MYMANIA เล่มที่ 2 มาดัดแปลงครับ โดยคุณเอกสิทธิ์ก็ได้เป็นผู้กำกับและเขียนบทตอนนี้เองเลยทำให้มีความคล้ายกับต้นฉบับพอสมควร แต่เปลี่ยนและเพิ่มรายละเอียดให้เหมาะกับ format เป็นเรื่องของนีน่าหรือถ้าในการ์ตูนก็จะชื่อนาน่าที่อาศัยอยู่คนเดียว แต่แม้เธอจะเข้าใจอย่างนั้น แต่บรรยากาศในห้องกลับดูเหมือนจะมีใครอยู่ร่วมกับเธอตลอด ทั้งเสียงหัวใจเต้นที่เธอได้ยินในหมอนตอนหลับ เสียงประหลาดๆในห้อง หรือข้าวของที่ไม่เคยอยู่ที่เดิม เธอจึงเริ่มตั้งกล้องเพื่อสังเกตสิ่งต่างๆในห้องเธอ จนได้พบกับความจริงที่น่าขนลุก เป็นตอนที่ค่อนข้างจะแหวกแนวจากตอนอื่นๆ และก็เรื่องอื่นๆของอาจารย์เอกสิทธิ์เขานะครับ อันนี้ออกจะมาแนวสยองขวัญ ซึ่งก็ปูบรรยากาศมาให้ได้น่ากลัวทั้งเรื่องเลย แต่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องเอกลักษณ์ของอาจารย์เขานะครับ เรื่องนี้ก็หักมุมกันหลายตลบอยู่เหมือนกัน ใครที่ชอบเรื่องสยองขวัญก็ลองไปหาเรื่องนี้มาดูมาอ่านกันนะครับ ยันสั่งตาย เป็นตอนหนึ่งจากภาพยนตร์เรื่องสี่แพร่ง ที่ถูกดัดแปลงมาจากตอน อย่าอ่านชะตาจะขาด จาก MYMANIA เล่มที่ 1 เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่โดนกลั่นแกล้งทารุณอย่างหนักจากเพื่อนในโรงเรียน และคิดจะล้างแค้นด้วยยันสั่งตาย พิธีเขมรที่แปะรูปหน้าคนตายไว้บนกระดาษ และเมื่อใครก็ตามที่ได้สบตากับคนตายนั้น ก็จะถูกพาไปอยู่ด้วยทันที คนที่มองจะตายในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา แบบไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น หรือถ้าจะพูดได้ง่าย ก็เป็นเรื่องราวการเอาตัวรอดของพวกเด็กเกเรจากยันแก้แค้นอันนี้นั่นเองครับ เนื้อเรื่องเข้าใจง่ายขายคอนเซปต์กันล้วนๆ เหมาะกับการมาทำเป็นภาพยนตร์ดีนะครับผมว่า ในเวอร์หนังเนี่ยก็จะมีการปูเรื่องที่มาบ้าง ว่าทำไมทุกคนถึงโกรธแล้วต้องมารังควานรังแกกันขนาดนี้ แต่ก็ยังคงด้อยกว่าฉบับการ์ตูนอยู่มาก ที่ผมรู้สึกว่าจังหวะการเล่าเรื่องมันดีมากๆอยู่แล้ว จุดเด่นของตอนนี้ในหนังสือ แน่นอนเลยก็คือการนำเสนอมาอย่างสร้างสรรค์ที่เล่นกับผู้อ่านโดยตรง ซึ่งจริงๆในหนังมันก็มีแหละครับ แต่ในรูปแบบของหนังสือเนี่ยมันเหมาะมากกว่ากันเยอะทำให้ความน่ากลัวมันมากกว่าเวอร์ชันหนังเยอะเลย น่าเสียดายที่เวอร์ชันภาพยนตร์ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ยังมีข้อให้ติเรื่อง CG acting แล้วก็รายละเอียดในการนำเสนอที่ผมรู้สึกว่าทำให้มันเข้ากับการเป็นหนังได้มากกว่านี้ แต่ด้วยไอเดียที่น่าสนใจก็ทำให้เป็นตอนที่สนุก และเชื่อว่ายังคงอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนครับ 13 เกมสยอง ผมตื่นเต้นมากที่จะได้พูดเรื่องนี้เพราะว่านี่คือหนึ่งในหนังไทยที่ผมชอบที่สุดเลย ที่ก็น่าจะโด่งดังที่สุดใน list นี้เหมือนกัน และก็เป็นผลงานแรกที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์เอกสิทธิ์เลยนะครับที่ผมได้รู้จัก ภาพยนตร์เรื่องนี้ดัดแปลงมาจาก My Mate Nate เล่มที่ 1 ตอน 13 Quiz Show เล่าถึงเรื่องของภูชิต เซลแมนตกอับไร้ยอดขาย ที่ได้รับข้อเสนอให้เล่นเกม 13 ข้อ เพื่อเงินรางวัลที่มากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเกมแรกก็เบาๆ อย่างเช่น ตบแมลงวัน ต่อมาก็ทำให้เด็กร้องไห้ หรือภารกิจง่ายๆ อย่างการกินอาหารแสนอร่อยในภัตตาคารให้หมด จากนั้นก็จะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นฉากเด็กแว้นในตำนาน หนึ่งในฉากที่จำได้แม่นที่สุดในเรื่องนี้ละซึ่งผมไม่อยากจะ spoil มากเลยครับ เพราะว่าเรื่องนี้ดีมากๆ อยากให้ไปดูเองจริง ทั้งดิบฮาธีมเรื่องที่คมคาย แล้วก็อารมณ์ที่มาเต็มจริงๆครับเรื่องนี้ หนังเล่าและขยายความเรื่องเกม แล้วก็ตัวละครออกมาได้ดีมากจริงครับทำให้เราอินไปกับตัวละครได้แบบง่ายๆแบบนี้แหละ เพราะว่าเรื่องเงินใครบ้างจะไม่สนล่ะครับใช่ไหมเพียงแต่เรามีเส้นแบ่งความถูกผิดไว้อยู่ตรงไหนก็เท่านั้นเอง อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่างานส่วนใหญ่ของอาจารย์เอกสิทธิ์เนี่ยเขาชอบเขียนประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวนี่แหละแต่นำเสนอออกมาได้อย่างล้ำลึกและก็น่าสนใจมากๆ นอกจากนี้ก็มีฮอลลีวูดซื้อไปรีเมคด้วยนะครับในชื่อเรื่อง 13 Sins เกม 13 เล่นไม่รอด แต่เหมือนกระแสตอบรับจะไม่ได้ดีอะไรนักแล้วก็ทุนสร้างก็ไม่ได้สูงมาก จริง ๆ แล้วตอนนี้ในหนังสือเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากนะครับทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวเลยนะครับที่ผมชอบในแบบหนังมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่าแบบการ์ตูนไม่ดีนะ ดีมากๆอยู่แล้ว เพราะว่าแบบหนังเนี่ยมันนำมาขยายความแต่ละเกม ขยายเนื้อเรื่องปมตัวละคร และเมื่อรวมกับ acting ของพี่น้อยที่แม่งดีสุดจะบรรยายจริงๆ ผมเชื่อว่าคนเราทุกคนล้วนเคยมีมุมที่กดดัน ต้องแบกภาระหนักอึ้งเหมือนอย่างภูชิตในเรื่องทำให้เขาเป็นตัวละครที่ทำให้คนเอาใจช่วยได้อย่างง่ายดายและรู้สึกผูกพันด้วยง่ายมากๆ ซึ่งเราก็ต้องเห็นเขาถลำลึกลงไปเรื่อยๆ มันก็ทั้งน่าเศร้าและก็น่าติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นหนัง thriller ที่เสนอไอเดียล้ำหักมุม ที่เป็นจุดขายของอาจารย์เอกสิทธิ์เขาเลย ใครที่ยังไม่เคยดูต้องลองไปดูจริงๆนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าเพราะไอเดียมันดีมาตั้งแต่ต้นแล้วด้วย ซึ่งแบบการ์ตูนมันก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกันไปบ้างเหมือนกัน แล้วก็ขอนอกเรื่องอีกนิดนึง 13 เกมสยองแบบหนังเนี่ยมันมีภาคก่อนที่เกี่ยวข้อง อย่าง 11 Earth Core 12 Begin ที่มีให้ดูอยู่ใน YouTube นะครับ แล้วก็มีการ์ตูนภาค 14 ที่ออกมา 7 ตอนอย่าง 14 Beyond ด้วย แต่ว่าหาอ่านไม่ได้เลยครับ แต่ยังไงก็ยังเขียนไม่จบครับ ค้างไว้ที่ 7 ตอนเท่านั้นเอง ของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียด
I hate you.
ผมจะพูดรวมๆนะครับเรื่องนี้เพราะว่าส่วนตัวผมก็ยังดูซีรีส์ไม่จบเลย ซีรีส์นี้ฉายไปเมื่อปี 2019 ใน Line TV นะครับ ดัดแปลงมาจากตอนร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดใน My Mate Nate เล่มที่ 2 ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับร้านของขวัญปริศนาลึกลับ ที่คนที่มีความเกลียดชังในจิตใจเท่านั้นจะเห็นร้านนี้ได้ เป็นร้านของขวัญที่มีพนักงานที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณในการเลือกของที่เหมาะสม พร้อมบริการส่งตรงถึงมือคนที่คุณเกลียด ของขวัญจะมีด้วยกัน 4 ระดับ ตั้งแต่ทำให้อายทำให้เข็ดทำให้เจ็บ แล้วก็ทำให้ตาย สินค้าแต่ละอย่างนี้ก็เนียนมากล้วนเป็นของที่เห็นได้ในชีวิตประจำวันทั้งสิ้น อย่างร่มสายล่อฟ้าเลเวล 4 ที่ถ้ากางตอนฝนตกคุณก็โดนฟ้าผ่าตายแน่นอน หรือทิชชู่เลเวล 1 ที่จะทำให้ผู้ใช้คันอย่างรุนแรง จากส่วนผสมของหมามุ้ยอินโด
Wow.
และของในร้านนี้ก็ไม่ต้องจ่ายด้วยเงินนะครับแต่จ่ายด้วยอายุขัยของคุณ ในตัวซีรีส์ก็ถือว่าได้โชว์ของขวัญชิ้นอื่นในร้านอีกเพียบเลยนะครับจากที่ในการ์ตูนเนี่ยเคยพูดถึงไว้แค่ 2-3 อย่าง แบบการ์ตูนมันก็ขลังแล้วก็คลาสสิกมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ตัวซีรีส์ขยายความเพิ่มให้มีปมมีเรื่องราวมี conflict จากหลายฝั่งทั้งตำรวจนักการเมืองหรือว่าคนที่เห็นด้วยกับการใช้ของขวัญเพื่อฆ่าคนผมว่าจะทำให้มันหักเหลี่ยมเฉือนคมกันโหดเนื้อเรื่องละเอียดเข้มๆตัวละครมิติลึกๆอารมณ์ Death Note นี่ยังได้เลยครับด้วยไอเดียและธีมของเรื่องที่มันตั้งต้นมันดีมากๆแต่น่าเสียดายที่ทั้งบทงานภาพการตัดต่อ acting รายละเอียดต่างๆมันก็ค่อนข้างจะมาตรฐานซีรีส์ไทยนะครับ ก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆรู้จักและก็สนใจผลงานของคุณเอกสิทธิ์ไทยรัตน์กันมากขึ้นแล้วนะครับทุกคนสามารถติดตามอาจารย์ได้ที่เพจ Facebook นะครับชื่อเอกสิทธิ์ไทยรัตน์หรือว่าถ้าใครอยากลองอ่าน MYMANIA นะครับหรือว่าอยากลองซื้อไปสะสมเองสามารถหาซื้อได้ตอนนี้เลยในเว็บของสำนักพิมพ์ Let's Comic ยังมีขายอยู่ทั้ง3เล่มเลยนะครับในแอปสั่งของต่างๆสำนักพิมพ์เขาก็ไปลงขายอยู่นะครับหรือถ้าใครที่ชอบแบบ e-book ก็มีเหมือนกันผมเองเนี่ยจากที่ซื้อ MYMANIA 3เล่มนี้มาจากงานหนังสือด้วยความอยากลองล้วนๆเลยผมยังไม่รู้จักอาจารย์เอกสิทธิ์ว่าเป็นใครเลยด้วยซ้ำในตอนนั้น แต่กลับกลายเป็นว่ามันคือหนังสือ3เล่มที่สนุกที่สุดจาก20กว่าเล่มที่ผมซื้อมาวันนั้นเลยครับเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้มีมานานมากๆแล้วกับการที่ได้อ่านหนังสืออ่านการ์ตูนแล้วก็รู้สึกว่าทึ่งกับความเท่กับความล้ำของไอเดียของนักเขียนคนหนึ่งได้ขนาดนี้แล้วยิ่งเป็นนักเขียนชาวไทยด้วยจนผมงงเลยว่าผมไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยถึงแบบไม่รู้จักเขาเลยมาก่อนนะครับก็เลยอยากให้ทุกคนรู้จักกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ทั้งหมดผมก็มีเรื่องจะพูดเท่านี้ถ้าใครสนใจอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไรก็เม้นบอกไปได้เลยนะครับหรือจะมาพูดคุยกันเฉยๆก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ